กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ แอดมินได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกทุกวันนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่หนึ่ง กันยาหกห้านะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ บ้านไผ่เมืองพลนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ บ้านไผ่เมืองพลนะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม เด่นให้หลักหกลองให้หลักเจ็ดเด่นให้หลักหกลองให้หลักเจ็ด เด่นนะครับท่านผู้ชมสี่หก ห้าหก แปดหก เก้าหก ลองนะครับท่านผู้ชม สี่เจ็ด ห้าเจ็ด แปดเจ็ด เก้าเจ็ดนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ บ้านไผ่เมืองพลนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ แบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่หนึ่งกันยาหกห้านี้นะครับ ตามต่อเลยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่หนึ่งกันยาหกห้านะครับ คุณหญิงงามใจนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ให้มานะครับให้หลักศูนย์มานะครับท่านผู้ชม เด่นศูนย์วิ่งศูนย์ลูดศูนย์นะครับ ชอบศูนย์วันนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชม ศูนย์เก้า ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด ศูนย์สอง เก้าสอง สามตัวนะครับ ห้าศูนย์เก้า เจ็ดศูนย์เก้า แปดศูนย์เก้า เก้าศูนย์สอง เม็ดเดียวนะครับ เม็ดเดียวนะครับสองตัวนะครับ ศูนย์เก้า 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 สามตัวเน้นๆนะครับ สองศูนย์เก้า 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 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ คุณหญิงงามใจแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ไปตามมาต่อเลยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่หนึ่งกันยาหกห้านะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เลขลับเฉพาะวงในนะครับ เลขลับเฉพาะวงในนะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม บนล่างนะครับ สี่สาม สี่เจ็ด สี่สาม สี่เจ็ด ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าสาม ห้าเจ็ด นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เลขลับเฉพาะวงในนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ แบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชม งวดนี้โชคดีมีโชค รวยๆทุกทุกท่าน เฮงๆหมันๆทุกทุกคน กราบสวัสดีครับ